สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ทุกคนนะคะ วันนี้ครูตาลจะมาสอนเด็กๆ เขียนเรียงความค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ การเขียนเรียงความก่อนอื่นเลยเราไปทำความรู้จักกับเขาเพิ่มขึ้นเลยค่ะ ความหมายก็คือเรียงความเป็นงานเขียนร้อยแก้วชนิดหนึ่ง ที่ผู้เขียนมุ่งถ่ายทอดเรื่องราว ความรู้ ความคิด และทัศนคติในเรื่องใดเรื่องหนึ่ง ด้วยถ้อยคำสำนวนที่เรียบเรียงอย่างมีลำดับขั้น และสละสลวยค่ะ ซึ่งองค์ประกอบของการเขียนเรียงความนะคะ จะประกอบไปด้วย สาม ส่วนนี้นะคะ ก็คือ หนึ่ง คำนำ สอง เนื้อเรื่อง และ สาม นะคะ สรุป คำนำนะคะ เป็นส่วนแรกของเรียงความ ทำหน้าที่เปิดประเด็นดึงดูดความสนใจ ดังนั้นนักเรียนควรจะพิถีพิถัน คำนึงถึงเรื่องที่ตนจะเขียน เน้นศิลปะในการใช้ภาษาค่ะ ซึ่งหลักในการเขียนคำนำนะคะ ควรที่จะเขียนดังนี้ค่ะ ไม่ยืดยาดเยินเย้อ ไม่ควรกล่าวถึงสิ่งที่ไม่เกี่ยวกับเนื้อเรื่อง ไม่ควรซ้ำกับส่วนสรุปหรือความลงท้าย อาจหาคำคม สำนวนสุภาษิต หรือบทกวีที่ไพเราะ และเกี่ยวกับเนื้อเรื่องมาเป็นคำนำก็ได้ค่ะ ส่วนเนื้อเรื่องนะคะ เป็นส่วนสำคัญและยาวที่สุดของเรียงความ ประกอบด้วยความรู้ ความคิด และข้อมูลที่ผู้เขียนค้นคว้า และเรียบเรียงอย่างเป็นระบบระเบียบ การเขียนเนื้อเรื่องนะคะ เป็นการขยายความในประเด็นต่างๆ ตามโครงเรื่องที่วางไว้ล่วงหน้าแล้ว ในการเขียนอาจมีการยกตัวอย่าง การอธิบาย การพรรณนา หรือยกโวหารต่างๆมาประกอบด้วย โดยอาจจะมีย่อหน้าหลายย่อหน้าก็ได้ค่ะ ซึ่งการเขียนเนื้อเรื่องนะคะ ควรยึดแนวทางต่อไปนี้ค่ะ หนึ่งเลยนะคะ ความถูกต้อง แจ่มแจ้ง สมบูรณ์ ผู้อ่านสามารถเข้าใจเจตนารมณ์ของผู้เขียนได้เป็นอย่างดี ซึ่งเราจะเรียกว่าสารัตภาพค่ะ ต่อไปนะคะ จะเป็นใจความสำคัญแต่ละย่อหน้า จะต้องมีเพียงใจความเดียว ไม่นอกเรื่อง สับสน วกวน ซึ่งเราจะเรียกว่าเอกภาพค่ะ ต่อไปนะคะ จะเป็นเนื้อหาในแต่ละย่อหน้า จะต้องมีความสัมพันธ์เกี่ยวเนื่องกันโดยตลอด ย่อหน้าที่มาหลัง จะต้องเกี่ยวเนื่องสัมพันธ์กับย่อหน้าที่มาก่อน เราจะเรียกว่าสัมพันธภาพค่ะ ส่วนสรุปนะคะก็คือส่วนสุดท้ายหรือย่อหน้าสุดท้ายในเรียงความแต่ละเรื่อง ผู้เขียนจะทิ้งท้ายให้ผู้อ่านเกิดความประทับใจ สอดคล้องกับเรื่องที่เขียน กระชับรัดกุม ซึ่งการเขียนสรุปมีหลายวิธีนะคะ เช่น ฝากข้อคิดและความประทับใจให้ผู้อ่านย้ำความคิดสำคัญของเรื่อง ชักชวนให้ปฏิบัติตาม ให้กำลังใจแก่ผู้อ่าน ตั้งคำถามที่ชวนให้ผู้อ่านคิดหาคำตอบ และยกคำพูดคำคมสุภาษิต หรือบทกวีที่น่าประทับใจเป็นต้นค่ะ การเขียนสรุปนะคะ ควรยึดแนวทางต่อไปนี้ค่ะ เขียนสั้นๆ ไม่เยินเยอะ ความยาวควรจะเท่าๆกับคำนำ อาจสรุปโดยการอ้อนวอน เชิญชวน หรือแสดงความคิดเห็น ควรหลีกเลี่ยงคำขออภัย หรือคำออกตัวว่าผู้เขียนไม่มีความรู้นะคะ เพราะการเขียนเรียงความนี้เราจะต้องหาข้อมูลและรู้เรื่องนี้มาเป็นอย่างดีแล้วค่ะ และสุดท้ายนะคะ ไม่ควรเสนอประเด็นใหม่เข้ามาอีกค่ะ เพราะเรื่องจะไม่จบสักทีค่ะ ขั้นตอนการเขียนเรียงความนะคะ หนึ่งเลยก็คือเราจะต้องเลือกเรื่องค่ะ หากจะต้องเป็นผู้เลือกเรื่องเองแล้วนะคะ ควรเลือกตามความชอบหรือความถนัดของตนเองค่ะ การที่นักเรียนเลือกเรื่องที่ชอบนะคะ จะทำให้นักเรียนอยากจะค้นคว้าหาความรู้เพิ่มเติมในเรื่องนั้นๆค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นขั้นของการค้นคว้าหาข้อมูลค่ะ อาจทำได้โดยการค้นคว้าจากหนังสือ นิตยสาร วารสาร อินเทอร์เน็ต หรือสื่ออื่นๆค่ะ การวางโครงเรื่องนะคะ เมื่อได้หัวข้อเรื่องแล้ว ต้องวางโครงเรื่องโดยคำนึงถึงการจัดการ จัดลำดับหัวข้อเรื่องที่จะเขียนให้สัมพันธ์ต่อเนื่องกันค่ะ ซึ่งการจัดลำดับหัวข้อเรื่องนะคะ อาจทำได้ดังนี้ค่ะ หนึ่งก็คือจัดลำดับหัวข้อตามเวลาที่เกิด หรือจะจัดลำดับหัวข้อจากหน่วยเล็กไปสู่หน่วยใหญ่ หรือจะจัดตามความนิยมก็ได้ค่ะ ซึ่งโครงเรื่องของงานเขียนนะคะ ควรจัดหมวดหมู่ของแนวคิดสำคัญ เพื่อเป็นแนวทางในการเขียน โครงเรื่องเปรียบเสมือนแปลนบ้าน ผู้สร้างบ้านจะต้องใช้แปลนบ้านเป็นแนวทางในการสร้างบ้าน การเขียนโครงเรื่องจึงมีความสำคัญ ทำให้ผู้เขียนเรียงความเขียนได้ตรงตามจุดประสงค์ที่ตั้งไว้ ถ้าไม่เขียนโครงเรื่องหรือไม่วางโครงเรื่อง เรียงความอาจจะออกมาไม่ตรงตามที่ผู้เขียนต้องการได้ค่ะ การเรียบเรียงนะคะ ควรจะเรียบเรียงตามรูปแบบของเรียงความ ซึ่งก็คือตามองค์ประกอบคำนำ เนื้อเรื่อง และสรุปค่ะ บางคนนะคะอาจเขียนคำนำหลังสุดก็ได้ค่ะ เพื่อหลีกเลี่ยงเนื้อหาที่ซ้ำซ้อน ลักษณะของเรียงความที่ดีนะคะ นอกจากจะต้องมีองค์ประกอบครบทั้งสามส่วนก็คือคำนำ เนื้อเรื่อง และสรุปแล้วนะคะ ต้องมีลักษณะดังนี้ด้วยค่ะ หนึ่งก็คือมีเอกภาพก็คือในแต่ละย่อหน้านะคะ ความคิดสำคัญต้องมีเนื้อหาไปในทิศทางเดียวกันกับหัวข้อเรื่อง สัมพันธภาพนะคะ ก็คือต้องมีเนื้อหาเกี่ยวเนื่องสัมพันธ์กันตลอดทั้งเรื่อง โดยจะต้องมีการวางโครงเรื่องที่ดี จัดลำดับย่อหน้าอย่างมีระบบระเบียบ เรียบเรียงด้วยคำเชื่อมที่เหมาะสม นี่ก็จะเป็นความรู้เกี่ยวกับการเขียนเรียงความที่ครูตาลนำมาฝากเด็กๆนะคะ หลังจากที่เราเรียนรู้กันแล้ว ครูตาลก็มีแบบฝึกหัดนะคะ โดยให้นักเรียนฝึกเขียนเรียงความตามเรื่องที่นักเรียนสนใจเลยค่ะ ดังนั้นเรื่องที่นักเรียนสนใจ นักเรียนจะสามารถค้นคว้าหาความรู้ได้เป็นอย่างดีใช่ไหมคะเด็กๆ หลังจากค้นคว้าหาความรู้แล้ว เขียนเป็นเรียงความมาส่งครูตาลด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในบทเรียนหน้า สวัสดีค่ะ